สวัสดีนะทุกคน นิกกี้กับโกบอยไปพัทยากันนะ ดีมากๆเลยได้คลายเครียดด้วย
แอร์เสียโก
ร้อน
โอ้โหแอร์เสีย
ขายเบนซ์ครับ
ขายไหมครับ
ขายแล้วครับ ขายครบรถมึงอะ อยู่คนเดียว เศร้าเศร้า วันนี้อยู่กับเจ๊เสานะอยู่กับคุณแม่
โอ้งอกเยอะมากเลยอะ
วันนี้ วันนี้ผมวันนี้ผมงดเหล้าเข้าพรรษา
พูดทำไมงอกเยอะจังอะ ทำไมงอกงอกเยอะจัง
นะของกูเนี่ยไม่มีหงอกสักเส้นเลย
แล้วแม่ตุ๊กกี้มีไลฟ์ด้วยนะพูดถึงนิกกี้กับก้อยนะทุกคน
นิกกี้เป็นไงบ้างนิกกี้ก็ เศร้าค่ะ อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วมาพูดถึงความรักของนิกกี้ เวลาคนเรารักกันน่ะเขารักกันสองคน จะดีจะทะเลาะ จะงอนจะสนุกจะมีความสุขมันคือเรื่องของคนสองคน ไม่มีใครรู้กับพวกเขาหรอก อีกคนรอบข้างเนี่ยคนรอบข้างเนี่ย สำคัญนะ สำคัญคือเรื่องราวของการให้กำลังใจ ในจังในในสภาวะที่มันกำลัง แผลสดแผลแดงหรือเขาอะไรกันเนี่ยอย่าไปพูดอะไรแบบมากมาย บอกพี่นะบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ารอฟังจากปากเจ้าตัว อืม บางคนด่าเขาเกินไป ด่าเกิน ด่าจนลืมดูตัวเองอะความรักคุณดีแค่ไหนแหละหรอ บางคนเกาะกระแสจังเลย อยากได้ยอดวิวหนุ่มไปด่าเขาใน ติ๊กต็อก มันเป็นเรื่องคนสองคน ไม่แน่นะ วันหนึ่งเขากลับมารักกันน่ะ หอนนะบอกไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ไม่เอาความคิดตัวเอง อะไรเงี้ย ดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วคืออย่าไปเอา ความคิดตัวเองไป ไปซึมไปแทรกไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เขาคบอ่ะไม่ใช่เราคบอ่ะ ถูกปะล่ะเราจะรู้ไหมว่านิกกี้ดี หรือก้อยดีก้อยไม่ดีหรือนิกกี้ไม่ดีเราจะรู้ไหมเขาคบกันอ่ะถูกปะ อยู่เฉยๆดีที่สุด ไม่ต้องไปอินมากไปแบบ โอ้ยพอพอแบบ ข่าวโจมตีคนนี้ก็ลุมด่าเขาข่าวโจมตีคนนั้นก็ลุมด่าเขาบอกโอ้โหทำไม เกิน ด่าจนแบบโอ้ รีพาดหัวข่าวเพจต่างๆที่แบบ เพจขยะนะเอาขออนุญาตเลย เหมือนมึงรู้เยอะรู้จริงเหมือนรู้แน่พาดพาดหัวเข่าแบบเหมือนการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันต้องเป็นตามที่ โหพี่เอ้ย พี่ก็ชี้เป้าให้ ให้ ให้คนมาลุมด่าลุมว่าเขาจังเลย บางทีมันไม่ได้เป็นแบบ ขนาดนั้นหรอกบางทีมันไม่เป็นเลยด้วยซ้ำบางเรื่องอะ ไม่มีใครข้างใครทั้งสิ้นไม่มีใครฝั่งใครทั้งสิ้น ให้เขาคุยกันแล้วเมื่อวานนี้เขาก็เคลียร์กันจบแล้วมันควรจะจบถูกปะ ยังไม่จบไปต่อ ให้กำลังใจคนนี้ให้กำลังใจคนนั้น เลิกก็ดีนู่นนี่นั่นไปไปไปแบบทำไมอ่ะ อืมไปทำไมอ่ะ จริงนอกอ่ะ เนี่ยรู้เรื่องทุกอย่าง ยังไม่พูดเลย เพราะอะไรรู้ไหมพูดแล้วได้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างรู้จริงด้วย ไม่พูด เพราะหนึ่งไม่ใช่เรื่องของเราพูดทำไม สองพูดแล้วมันเราได้อะไรเนี่ย แค่นั้นเลย แต่หน้าที่การทำงานมันต้องพูดก็พูดในโหมดของมันต้องพูด แต่ไม่เสี่ยมไม่ ไม่ยินดีด้วยถ้าคนจะเลิกกัน แต่ถ้าเขาเลิกเขาลบเพราะเขาเป็นคนคบเขาลบการตัดสินใจเขา แค่นั้นจบ ถ้าไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงในเรื่องราวของข่าวบันเทิงนะไม่ยุ่งเลยจริง ไม่ยุ่งเลย บางคนในจออีกอย่างหนึ่งนอกจออีกอย่างหนึ่งนะ บางเรื่องอะนอกจออะดีในจอเหี้ยก็มีบางเรื่อง ในจอดีนอกจอมันแบบอืม อย่าอย่าไปว่าใคร อย่าไปอย่าไป อย่าไปตอกย้ำอย่าไปใส่ความอย่าไปใส่ไฟอย่าไปเลย เออบางเรื่องบางราวแบบโอ้โหเลยเถิดมากไอ้นิกกี้โดนด่ายับเละเลยคือคิดในใจโถเอ้ยลำพังมึงก็อกหักเนาะ มึงก็อกหักมึงก็โดนบอกเลิกเนาะมึงก็ยังจะมาโดนสังคมลุมด่าอีกเฮ้ย มันต้องเข้มแข็งขนาดไหนวะอยากรู้มากเลยอ่ะ ไม่ได้ว่านะมันไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างนิกกี้ด้วย ไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เลยแต่ว่า มันมองในมุมแบบเฮียโดน อกหักอ่ะ อกหักอยู่แล้วอ่ะ อกหักอ่ะ ช้ำ นอนร้องไห้ทุกวันอ่ะช้ำอยู่แล้วอ่ะ แต่ยังมาโดนแบบ พาดหัวข่าวให้คนมาลุมด่าเละเทะเลยโอ้โห เนี่ยรู้ไหมทำไมคนบางคนถึงไม่ชอบถึงไม่อยากเป็นคนดี ไม่ได้ไม่ใช่กรณีนิกกี้นะ หลายๆคนที่ไม่อยากเป็นคนดีเพราะว่าบางคนไม่ให้โอกาส บางคนไม่ให้โอกาส พอเขาจะทำดีทำได้เหรอ แก้ตูแก้ไขได้เหรอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เหรอเนี่ยไอ้คนเหล่านี้ เนี่ย นึกออกปะไอ้คนเหล่านี้แหละ ที่มันทำให้คนบั่นทอนที่ที่จะกลับตัวกลับใจหรือว่าที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองคนเหล่านี้แหละ ซึ่งจริงๆแล้วพวกมันที่ที่พิมพ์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 ด่าด่าด่าเขาก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ให้โอกาสคนดิคำว่าให้โอกาสอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ได้แค่เรื่องทำดีทำชั่วนะทุกเรื่อง ทุกเรื่อง ไอ้พวก มันจะมีศัพท์หนึ่งที่พี่ชอบพูดดักฝัน ไอ้นักดักฝันเนี่ยสำคัญมาก จริงๆไอ้นักดักฝันเนี่ยสำคัญมาก สมมติว่าอายกตัวอย่างนะ กูว่าจะไปตัดผมสั้นน่ะสมมตินะกูว่ากูจะไปตัดผมสั้นน่ะ มึงว่ากูตัดผมสั้นดีป่ะวะ ถ้าเป็นคนที่ประเภทหนึ่งจะบอกว่า มึงก็ลองดูสิมันจะได้เปลี่ยนแปลงมันจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่แน่นะเว้ยและสำคัญร้อนด้วยตอนเนี้ยมึงจะได้เย็นสบายไง เนี่ย มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่เป็นน่ารัก support แล้วก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ทำให้เรามีมีแรงผลัก แต่อีกคนนึง หน้าอย่างมึงเนี่ยนะจะตัดผมสั้น มึงไม่ดูหน้าตัวเองหน่อยมึงไม่เหมาะกับผมสั้นหน้ามึงอ้วน มึงตัดผมสั้นได้ยังไงมันก็บานไปใหญ่สิ เนี่ยอีคนพวกเนี้ย คนพวกเนี้ยคือดักดักฝัน นักดักฝันของแท้เลย ซึ่งกับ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 กัน มึงก็เป็นคนที่ไว้ผมยาวไม่สวยเหมือนกันแหละ หน้ามึงยาวมึงไว้ผมยาว ยาวไปใหญ่เลย อ้าวถูกปะ เออ ที่คนพิมพ์มาว่าสงสารนิกกี้สงสารก้อยใดๆเนี่ย เปลี่ยนจากคำว่าสงสารเป็นคำว่าให้กำลังใจดีที่สุด ไม่มีใครรู้หรอกว่า ในระหว่างทางที่เขาคบกันเนี่ยสองคนเขาเนี่ย เขาเจอเรื่องอะไรเขาคุยเรื่องอะไรเขาปัญหาอะไรเขาเคลียร์กันเขามีความสุขยังไงไม่รู้ เปลี่ยนพี่แนะนำนะเปลี่ยนจากคำว่าสงสารเป็นคำว่าให้กำลังใจดีที่สุด ให้กำลังใจทั้งคู่และเคารพการตัดสินใจจบ ประโยคนี้จบเชื่อพี่ มันไม่รู้หรอกว่าใครน่าสงสารยังไงอ่ะมันไม่รู้หรอกว่าใครเจออะไรมาบ้างเขาก็เล่าไม่หมดทั้งคู่อ่ะเพราะว่าเขาไม่รู้จะเล่าเพื่ออะไรมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขาถูกปะ ให้กำลังใจดีที่สุดทุกคนเปลี่ยนจากคำว่าสงสารเป็นให้กำลังใจ พี่เชื่อว่าคำนี้แม่งฟังอ่านดูแล้วฟังหรือว่ายังใจชื้นมากกว่าที่จะแบบสงสารนิกกี้สงสารก้อยไปสงสารเขาทำไม เราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางใดๆกับเขา ให้กำลังใจดีที่สุดเราไม่รู้ เราไม่รู้หรอกตอนเขาสุขเขาสุขกันยังไงเราไม่รู้หรอกตอนเขาทุกข์เขาทุกข์กันยังไง ให้กำลังใจเคารพการตัดสินใจและต่อไปนี้ขอให้ทั้งคู่ เส้นทางต่อไปให้มีความสุขทั้งคู่นี่ ดีที่สุดถูกปะ มันมันลุมด่าแบ่งพรรคแบ่งพวกกูอยู่ฝั่งนิกกี้กูอยู่ฝั่งก้อยจะบ้าเหรอ ไม่ได้ให้กำลังใจ มันไม่มีใครผิดใครถูก มันเป็นความรักของคนสองคนเนี่ยเป็นพี่นิกกี้ก้อยนะ ยังไม่รู้เลยว่ามึง ความในลึกๆมันคืออะไรอ่ะยังไม่รู้รู้แต่ว่ามันคุยกันดีแล้วทุกวันนี้มันยังโทรคุยให้กำลังใจกันมันก็จบเออดีว่ะมันเลิกกันดีเนี่ยชื่นใจคำว่าชื่นใจคือ จบด้วยดี อืมนะเข้าใจปะ จบด้วยดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปต่อไปนี้นะ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันและกันนะ อย่าอย่าทิ้งกันนะในเรื่องราวความปรารถนาดี อย่างนี้ดีที่สุดเชื่อหนูถูกปะ เออจริงๆยอมรับว่ามันเป็นคนสาธารณะทั้งคู่มีแฟนคลับเยอะมาก ยอมรับยอมรับ ยอมรับ ไม่งั้นเขาคงไม่มานั่งแถลงข่าวเพื่อให้แฟนคลับเขาได้สบายใจเพื่อให้แฟนคลับได้รับรู้หรอก แสดงว่าเขาก็แคร์แคร์แฟนคลับ แคร์แฟนคลับ เขาเลยต้องมานั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกจริงๆแล้วไม่ต้องบอกก็ได้นะแต่ไม่ได้ ข่าวมันใหญ่โตคุณเป็นคนสาธารณะน่ะในตอนที่คุณคบกันมันเสียงดังไงเพราะฉะนั้นเวลาเลิกกันมันก็ต้องเสียงดังเหมือนตอนที่คบนั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะต้องมานั่งตั้งโต๊ะบอกใดๆในชีวิตจริงเพราะว่าในขณะที่เราคบกันเราก็บอกใดๆไงว่าเราไปเที่ยวนั่นเรารักกันแบบนี้เราทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลิกกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็ต้องบอกเพราะเรามีคนรักเราคนที่รอแบบรอดูรอเนี่ยมันก็มีนึกออกปะเออเพราะฉะนั้นเรา ฝากฝากบอกทุกคนนะไม่ต้องไป พิมพ์ด่าใคร ไม่ต้องไปว่าใครไม่ต้องหยุดหยุดด่าหยุดสบถหยุด หยุดทำให้เรื่องมันไปกันใหญ่หยุดให้กำลังใจ เขาอกหักเขาแยกทางกันทั้งคู่เขาก็ช้ำ พอกันแล้วก้อยก็เสียใจ นิกกี้ก็เสียใจ แต่เมื่อเมื่อมันเมื่อมันถึงวันเขาเรียกว่ามันตกลงกันแล้วด้วยดีแล้วอ่ะ จับมือกันแล้วอ่ะเคลียร์กันแล้วอ่ะเราควรส่งใจให้พวกเขาให้ทั้งคู่ ไม่มีใครผิดใครถูก สองคนนี้ก็ทำงานร่วมกันได้ค่ะตลกหกฉากก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ พี่เชื่อเสมอว่าสองคนนี้ เบื้องลึกใต้ลึกแล้วน่ะ เขาปรารถนาดีต่อกัน เขา เขาไม่ได้ทะเลาะกันไง เขาจบด้วยดีแล้วเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วจะบอกว่าอะไรก็ตามที่ ที่มันเป็น เป้าหมายเรื่องราวดีๆ อืม ก็คือดีแล้วใช่หมายังช่วยกันถูกต้อง ก้อยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ perfect มาก คำว่า perfect ของพี่คือหนึ่ง คน คน จะเก่งคนจะ คนจะใช้ชีวิตดี คนจะมีความสุข ในในการใช้ชีวิตมาจากนี่ทั้งนั้น นั่นคือทัศนคติ หรือ mindset นี่ ก้อยเป็นคนที่มีตรงเนี้ย มาก ทัศนคติเขาดีมาก นี่นะคะ ทัศนคติเขาดีมากก้อยนะสองก้อยเป็นคนมีความรู้ ก้อยเป็นคนน่ารักมาก แล้วด้วยความที่เขามีการศึกษา การศึกษาเนี่ย พี่พูดเลย มันเป็นผลดีมากกับมนุษย์ทุกคน ถึงบอกว่าตั้งใจเรียน พอตั้งใจเรียนพอมีการศึกษาแล้วอะเวลความคิดเวลการตัดสินใจเวลของการ เด็ดขาดเรื่องต่างๆมันจะผ่านกระบวนการความคิด มันจะผ่านกระบวนการการไตร่ตรองเพราะการคำว่าการศึกษานี่แหละสำคัญก้อยมี เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ก้อยจะทำอะไรใดๆก็ตามก้อยเขาจะคิดมาก่อน เขาจะไม่พละการเขาจะไม่วูบุมบุมวามเขาจะไม่ เอ่อใช้อารมณ์เขาจะใช้สติ นี่นี่คือก้อยนะ ส่วนนิกกี้เนี่ย อดีตที่ผ่านไปพี่ไม่พูดถึง คำว่าอดีตคือ ก่อนจะมาเจอก้อย พี่ไม่พูดถึง พี่ตัด แต่ในวันที่เขามามีแฟนชื่อก้อย วันที่จีบอะพี่ยังคุยกับเขาเลย เออคนนี้โอเคว่ะ เขามาเจอกันในหกฉากครับจานนี่แหละ นิกกี้ก็มาบอกพี่ พี่ก็บอกว่าคนนี้โอเค บอกเนี่ย ค่อยๆไป กว่าเขาจะตกลงมาเป็นแฟนกัน เขาก็ใช้เวลาการศึกษา ปรับตัวเองพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้ว ต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากัน เลยใช้คำว่าทดสอบอยู่ร่วมกัน พอทดสอบอยู่ร่วมกันเสร็จปุ๊บ เออ จริงๆเราควรห้าสิบห้าสิบนะ แต่พอวันใดวันหนึ่งกูต้องปรับมากขึ้นหรือกูต้องลดมากขึ้นไม่ใช่แล้ว เขาเลยยุตินี่ไง นี่ไงเขาเลยยุติ เขาคุยกันมาดีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วโตทุกสองคนเขาโตแล้วเขาไม่ใช่เด็กๆ ทั้งวัยวุฒิทั้งคุณวุฒิ เขาแบบ เขาคุยกันมาดีแล้วเพราะฉะนั้น จบ พี่ในนามเป็นพี่สาว ทั้งคู่ พี่ขอบอกทุกคนเลยในนี้อาจจะทำหรือไม่ทำหรือใดๆก็ตามนะ ไม่ต้องไปโทษใคร ไม่ต้องไปโทษใครว่าใครผิดใครถูก อยู่ฝั่งใครไม่ต้อง สรุปอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องของคนสองคน เขาคบกัน เขาคบกัน เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาคบกันเขาเอ่อ เขา คุยกันแล้ว เขา ตัดสินใจกันแล้ว เราในนามแฟนคลับเราในนามคนอยู่ใกล้ ให้กำลังใจทั้งคู่ดีที่สุดค่ะ ให้กำลังใจทั้งคู่ส่งใจ ให้เขา พบเจอในอนาคตแต่เรื่องราวดีๆ หนูเชื่อว่าแบบนี้ดีมากๆเลยนะ ไม่ได้บอกว่าว่าว่าเนี่ยความคิดถูกต้องนะ พี่ไม่ได้บอกว่าพี่มีความคิดถูกต้องนะแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ กับการที่ ฝั่งนี้ด่าฝั่งนั้นหมายถึงว่า เอฟ ซี นะ ฝั่งนี้ด่าฝั่งนั้นฝั่งนั้นด่าฝั่งนี้ พี่ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นคนดีนะ แต่พี่รู้สึกว่าพี่มันพี่ไม่พี่ไม่แฟร์เพราะว่ามันไม่แฟร์กับกับกับเขาทั้งคู่อะในเมื่อเขา เขาแคร์แฟนคลับ จับมือกันแถลงข่าว จะได้ไม่จะได้จะได้ไม่คิดไปกันใหญ่โตลามลามลามเรื่องไปกันใหญ่โตเขาเลยจับมือกันออกมา แถลงข่าวซึ่งพี่รู้สึกว่าสิบเอ็ดโมงกว่าๆเมื่อคืนนี้เที่ยงเมื่อวานนี้เที่ยงน่ะหลังจากจบ จบการแถลงข่าวพี่ว่ามันน่ามันน่าจะจบแล้วถูกปะเนาะมันน่าจะจบแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว มนุษย์ทุกคนมีทางเลือกเป็นของตัวเอง นอกจากฟ้าลิขิตแล้วอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราต้องลิขิตเอง กลายเป็นใหญ่กว่าเดิมใช่คุณล็อกกลายเป็นใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าเนี่ยแหละ เหมือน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  gossip อะพูดไม่จบอะ แล้วมันมีเหมือนกำลังหาคนผิดนึกออกปะ ทำไมเราต้องหาคนผิดอะ มันไม่มีคนผิด มันไม่มีคนผิดเลยเรื่องนี้มันไม่มีคนผิดเหมือนกำลังหาคนผิดเหมือนกำลังหาความรับผิดใครคนใดคนหนึ่งมารับผิดชอบอะ ไม่ใช่ ไม่มีมันไม่มีคนผิดแล้วมันไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย ลำพังเขาเลิกกันเขาก็ช้ำพอแล้วอะถูกปะ ไม่มี ไม่ต้องหาคนผิด ไม่ต้องหาคนมารองรับเรื่องนี้ไม่มี ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก มันเป็นเรื่องคนสองคนแล้วเขาก็จบไปแล้ว ไม่มีใครผิด จบไปแล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอทุกคน ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ เข้มแข็ง เขาจะได้ move on แล้วก็ทำงานมีความสุขเพราะตอนนี้เชื่อเสมอว่า มันแผลมันสดๆอยู่ แล้วการทำงานของทั้งคู่เป็นเรื่องราวของการใช้จิตวิญญาณเป็นเรื่องราวของการใช้ความจิตใจในการทำงาน มันก็จะมีผลอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่นี่ก็พยายามบอก บอกนิกกี้กับก้อยว่าแบบ มันจบไปแล้วน้อง เราแถลงข่าวแล้วเนอะเราไปต่อเราทำงานนะเรายิ้มให้กันเรามีความสุขเราจับมือกันตั้งใจทำงานมีความสุขเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เคารพการตัดสินใจ ไม่ได้มีเป้าว่าอยากให้คืนดี ไม่ได้มีเป้าใดๆทั้งสิ้นในหัว เพียงมีแค่หนึ่งเดียวคือ กำลังใจเท่านั้นเลย ไม่ก้าวก่ายความความรักของใครไม่ก้าวก่ายชีวิตของใครไม่ออก ไม่ออกความคิดเห็น เรื่องของใคร ส่งกำลังใจเท่านั้น หกฉากยังเล่นต่อค่ะ เขามืออาชีพและเขาก็เก่งทั้งคู่ด้วย บอกแล้วไงว่าเขาจบดี เขาไม่ได้เป็นศัตรูกันเขาจบดีเขาร่วมงานกันเขาอีอาได้สนุกสนาน เขาคุยกันมาแล้วเขาเขาโตแล้ว นิกกี้โดนถล่มอยู่แล้วเพราะนิกกี้ประวัติเขาไม่ดีไงเพราะคนบางคนไม่ให้โอกาสเขาไง คนบางคนไม่ให้โอกาสในการปรับตัวของเขาซึ่งเขาปรับเยอะมาก ก็เลยบอกว่าเออเนาะสนุกด่าจังเลยคนด่าเนาะ สนุกด่ากันจัง ถูกปะจริงๆให้กำลังใจ ก็พี่ตุ๊กกี้ก็ขอ ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะ เชื่อเสมอว่าคนในนี้มี มี mindset มีสติปัญญามีความคิดดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์พี่ตุ๊กกี้ พี่ตุ๊กกี้ขอทุกคน ส่งกำลังใจ ให้นิกกี้ก้อย ให้ทั้งคู่ พี่จะบอกนิกกี้กับก้อยเองว่า ในเนี้ย มีแต่คนรักนิกกี้นะก้อย ขอให้ทุกคน ส่งกำลังใจให้น้องทั้งคู่ เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนน่ารักทั้งคู่ และสองคนเนี้ยเขาก็รักกัน ที่ผ่านมา ทดสอบแล้ว ด้วยความที่เขาโตแล้ว เขาก็เลย ยุติใดๆไว ตัดสินใจไวทำอะไรไวเพราะว่าเขาทั้งคู่คือ คือประสบการณ์ คือโตแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องนี้ไม่มีใครผิดใครถูก เรื่องนี้ เราควรให้เกียรติ และเคารพการตัดสินใจของเขาทั้งคู่ ให้กำลังใจน้องทั้งสองคน ดีที่สุดค่ะ และเขาที่เชื่อเสมอว่า ตอนนี้ เศร้าทั้งคู่ แต่เขาทั้งสองคนจะผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยดี จากกำลังใจของ เอฟ ซี ทุกคนนี่แหละค่ะ